สวัสดีค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งติดตามชมให้กำลังใจยายเพ็ญด้วยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
ยายเพ็ญมาดูลาดเลาค่ะเพื่อนๆ ไม่รู้ว่ามีคน รู้หรือเปล่า ว่านี่เป็นป่ากระเทียม ป่ากระเทียมเล็กๆ โอ้อยู่นู่นอยู่นู่นอยู่นู่น เออไม่มีคนมาเก็บ ไม่มีคนมาเก็บค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวยายเพ็ญไปเก็บสักหน่อยดีกว่า นู่นค่ะ ไม่มีใครมาเก็บ เดี๋ยวยายเพ็ญไปเก็บเอง เพราะว่ารู้สึกว่าใบมัน อุ้ย โอ้โอ้โอ้ยาวเลยค่ะเพื่อนๆ ยาวเลยค่ะ เออ นี่ป่ากระเทียมยายเพ็ญเลยแหละ นี่ป่ากระเทียมยายเพ็ญเลย นี่ ดูนี่ค่ะเพื่อนๆ ดอกมัน กำลังออกลูกเต็มเลยค่ะ ลูกเยอะ กำลังขยายพันธุ์ คนเดินเยอะจังเลย เดี๋ยวจะเก็บกระเทียมให้เพื่อนๆดูค่ะ กระเทียมป่านี้เป็นป่าของยายเพ็ญ <laughs> เดี๋ยวจะเก็บให้ดูค่ะ มีคนมานั่ง ด้านหลังยายเพ็ญ โอ้โห เนี่ยค่ะ กำลังเล็กๆเลยค่ะเพื่อนๆ ถ้าเก็บแล้วมันก็ขึ้นมาใหม่อยู่ดี ไปทอดใส่ไข่ เดี๋ยวยายเพ็ญเก็บสักหน่อย นี่ค่ะ ดูกอนี้สิคะเพื่อนๆ ดูกอนี้ ตัดขึ้นมาเลย โอ้ ดูสิคะเพื่อนๆ งามมากเลยค่ะ ไม่เอาเยอะหรอกค่ะเพื่อนๆ จะเอานิดเดียว เอานี่กอหนึ่ง นี่กอหนึ่ง โอ้ กอนี้กอหนึ่งค่ะ เพราะมันใหญ่ นี่ค่ะ งามมากเลยค่ะเพื่อนๆ ดูกอนี้ค่ะ ขอ นี่ขนาดฝนไม่ตกนะเนี่ย งามถึงขนาดนี้ โอ้ แค่นี้ก็พอแล้วค่ะ สำหรับวันนี้ <laughs> พอแล้วค่ะเพื่อนๆ กระเทียมป่า <laughs> น่าจะเป็นกระเทียมอยู่แล้ว งามค่ะ งามมาก <laughs> ต้นเบ้อเร่อเลย ป่ากระเทียม แล้วป่าอันนี้เป็นป่าของยายเพ็ญโดยตรง ไม่มีใครรู้ แต่เขานั่งอยู่ด้านหลังนี้ หมานั่งมันเป็นข้างทาง เขาเห็นยายเพ็ญแล้วมั้งคิดว่า อุตส่าห์พูดเบาๆนะ ไม่อยากให้เขาได้ยิน แต่เขาได้ยินค่ะ <laughs> มันงามค่ะ ต้นมันใหญ่ ป่ากระเทียมส่วนตัวค่ะเพื่อนๆ พอแล้วค่ะ พอแล้วค่ะ พอกินแล้ว <laughs> พอใจแล้วค่ะเพื่อนๆ